ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ฝั่งนี้
ว้า
ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหหัวขาดอีกแล้วคนนั้นเนาะ
โอ้โห
มายึดเมืองคืนเหรอ
อ๋อที่ว่าจะให้มีอะไรให้ทำก็คืออันนี้
อืม
พวกชุดดำเนี่ย
ใช่บุกเมือง
เมืองไหนเนี่ย
มันโหดก็จริงนะแต่มันจะสู้พวกที่เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ได้เหรอ เนาะเพราะว่าสเกลมันแบบเหมือนจะไม่ค่อยเก่งถึงระดับนั้นอ่ะ
อืม อืม
ถึงจะรวมกันอ่ะ
จักรวรรดิหญิง ตามคำสั่งท่านทหารในเมืองถูกกำจัดหมดแล้ว เสบียงและอาวุธถูกเราเผาหมดสิ้น
อูเลียน่าอ่อนจะตายถ้าเทียบกับ
ถ่ายทอดคำสั่ง เคลื่อนพลตลอดคืนรวมตัวที่นอกเมืองหลวงซิงหลัว
ถังซานอะ ถังซานปกป้องตลอด
อืม
ศึกนี้ มีจักรวรรดิเป็นเดิมพัน
ไม่เก่งเลยอะหูเลียน่าทุกครั้งเลยอะที่มีอะไรโผล่มาจะชอบสลบ <laughs> แล้วก็ให้ถังซานปกป้องตลอด
<laughs> เออ
ถ้าไม่ใช่ไม่มีเสี่ยวอูนี่คิดว่าเป็นนางเอกแล้วนะ
อืมแต่ระดับตอนนั้นเขาระดับไล่เลี่ยกันเนาะกับถังซาน
แต่ทำไมเขาไม่เก่งอะตั้งแต่ตอน
ไม่รู้
หลังสงครามเมืองซีหลู่
ผ่านด่านออกมาก็ถังซานพาออกมา
เราทยอยชิงหัวเมืองจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้5
อืม
เมืองแล้ว
คนนั้นน่ะเก่งกว่าอีพี่เสียน่ะ
และขยายแนวป้องกันได้กว้างขึ้นเรื่อยๆเกือบจะตั้งเป็นแนวล้อมปราบได้แล้ว ส่วนทางด้านจักรวรรดิ
เสียชิงเหอ
ได้แต่ทำการต้านรับไม่ได้
อืม
ที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่กำลัง
รุกคืบ แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ซุ่ม
แต่ยังไงซะ ถ้ากองทัพพันธมิตรขยายแนวรบออกไปอย่างต่อเนื่อง ยื้อเวลาออกไปจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็ยากจะพลิกสถานการณ์
รายงาน มีรายงานด่วนจากเมืองหลวง
เข้ามา
ทำไมโดน
โอ้
โดนบุก
ฝ่าบาท กองทัพจักรวรรดิส่งกำลังทหารไปโอบล้อมแนวหน้าและแทรกซึมเข้าเมืองจากป่าด้านข้าง โจมตีหลายหัวเมืองติดต่อกันปราณหญิงหูเล่หน้านำทัพรวมพลกองทัพจักรวรรดิกำลังบุกเข้าเมือง
จักรวรรดิซิงหลัวจักรวรรดิวิญญาณยุทธชั่วร้าย ใช้แผนทำลายเมืองหลวงบีบให้ข้าส่งกำลังไปหนุน
ตอนนี้ ทัพพันธมิตรได้เปรียบด้านกำลัง ถึงจะสกัดกั้นได้รวดเร็ว แต่ยากจะโค่นล้ม ยังต้องใช้เวลา แต่ถ้าโยกย้ายกำลังออกไปตอนนี้ความได้เปรียบฝั่งเราจะลดลง จักรวรรดิ อาจจะพลิกกลับมาได้เปรียบเราอีกครั้ง
ลดลงแต่มันก็ยังดีกว่า หายไปเลยเนาะ
และรับคำสั่งจากผู้อาวุโสซื่อขุน มาเก็บยาล้ำค่า
อืม
ผม
ไม่ว่าเป็นใครเข้ามาขัดขวาง
อ๋อ มาให้มาเก็บยาก็เลยเข้ามาในป่า
ฆ่าทิ้งให้หมด
ป่าอาทิตย์อัสดงอยู่ในเขตแดนเทียนโต เราต้องระวังให้มาก
รู้ด้วยอะว่ามี
ฝ่าบาท
สมุนไพรแถวนี้
เริ่มสำเร็จโทษกองทัพพันธมิตรเทียนโตกับชิงหลวงแล้ว ไม่มีใครสนใจที่นี่หรอก
นี่สิ
นั่นใคร
ลูกพี่ นั่นแม่นางน้อย
หน้าตาสะสวยไม่เบาฮะ
วิญญาจารย์ของจักรวรรดิ8 คนพวกเขามาทำอะไรที่นี่ ดูเหมือนจะมีวิญญาณพรหมยุทธ์คนหนึ่ง พวกท่านเป็นใครอย่าเข้ามานะ
นั่นมัน
ดูตรีศูลของนางซิ
ของนาง
ที่นี่คือป่าอาทิตย์อัสดง จะว่าไปแล้ว ผู้หญิงที่มีอาวุธเช่นนี้ย่อมไม่ธรรมดานะ อาจเป็นคุณหนูของตระกูลใหญ่ก็ได้ แล้วลองถามดูหน่อยดีกว่า
อ๋อ
ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของนางจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า เน่แม่นางน้อยมานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
เมื่อครู่แถวนี้มีพลังขับเคลื่อนมหาศาล รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ข้าถูกจักรพรรดิแมงมุม50,000 ปีไล่ตามเขาพยายามหนีพอพวกท่านโผล่มามันตกใจหนีไปแต่ว่าข้ากลับหลงทาง ที่นี่อันตรายมากเลยพวกท่านรีบหนีไปเถอะ
ลูกพี่นางไม่ได้โกหกนะ
เออ
ดูสิ ที่พื้นมีรอยด้วย
เมื่อกี้นางว่าอะไรเนาะ จักรพรรดิแมงมุม50,000 ปีเหรอ <laughs> นี่เข้าใกล้ศูนย์กลาง แต่วิญญาณหายากและของมีค่ายิ่งเยอะ
ลูกพี่ ดูเหมือนเราใกล้จะถึงจุดหมายมากแล้วล่ะ
ที่แท้พวกเขาก็ต้องการทาราสองขั้ว ถ้าปล่อยให้พวกเขาหาทาราสองขั้วเจอก็จะพบท่านพ่อท่านแม่
ของดีไม่ได้มีค่าในศูนย์กลาง แม่นางน้อยกับตรีศูนย์อันนี้ ก็ล้วนล้ำค่า ในเมื่อนางอยู่คนเดียว หากเกิดอะไรขึ้นในป่าเช่นนี้ก็ไม่มีใครรู้ อีกอย่างแถวนี้ก็จะไปด้วยร่องรอยจักรพรรดิแมงมุม ต่อให้ครอบครัวนางมาตามหาก็คงคิดว่านางโดนจักรพรรดิแมงมุมฆ่าตาย
อ้าว
ลูกพี่หมายความว่าเราจะชิงทั้งของทั้งคนเหรอ
อ้าว
แม่นางน้อย เรามาตกลงกันดีไหม ตอนนี้ฟ้าใกล้มืดแล้ว หากมีสัตว์วิญญาณโผล่มาเดี๋ยวเจ้าจะลำบากนะอาจจะถึงตายเลยก็ได้ถ้าจะมอบตรีศูลนั่นให้เราดีๆเราก็จะกลับไป ไม่อย่างนั้น
ไอ้พวกสารเลวปากว่าตากระหยิบ
มันมอบให้กันได้ง่ายๆเหรอ
หวานล้อมให้กลับไปดีๆคงไม่ได้แล้ว งั้นจัดการวิญญาณพรหมยุทธ์ก่อนแล้วกัน พวกท่านจะพาข้าออกไปจริงเหรอ
แม่นางน้อย ป่าทิศอัสดงอันตรายมาก เราล้วนหวังดีกับเจ้า มาช่วยกันและกันดีกว่าต่างคนต่างได้ดีไหม
ดีเลยค่ะ
อย่าแซงคิว
เหมือนจะไม่คุ้ม
ดีๆไม่ฟังงั้นอย่ามาโทษเราก็แล้วกัน
อุ๊ย ก็ได้ใครยอมก็ได้ ท่านปู่คะ ข้าไม่ชอบพวกเขาเลย ข้าจะมอบตรีศูลให้ท่านคนเดียวเท่านั้น เข้ามาเอาสิ
ก็ได้ ข้าไปเอาเอง <laughs> แม่นางน้อยข้ายังไม่แก่เลย
เจอเสน่ห์อาคม
อย่าหลบสิจ้าเดี๋ยวข้าจะจับเบาๆ
ใช่ โดนเตะกันนะ ผลักตีศูนย์ใส่เหรอ
อู้กระดูก
โอ้แตกดิมันหนัก50,000อ่ะ
กะฆ่าชิงทรัพย์สินะ เสียดายจังนี่เป็นอาวุธเทพหนัก 54,000 กิโลที่พรหมยุทธเทพสมุทรยังยากรับมือเจ้า ไม่คู่ควร
ลูกพี่ แกล้งแพ้เพื่อชิงโอกาสสินะร้ายจริงๆพวกคนโจมตี
มาเลยข้าไม่กลัว
อืม
อันนี้ค่ายนะคะ
ใช่ ของซิงหลัวใช่ไหม ชุดนะ นี่ไงก็พี่ไต้มา
จักรวรรดิวิญญาณยุทธชั่วช้า
อาศัยฝีมือของหูเลี่ยนหน้ากับเสี่ยเยี่ยคิดว่าจะโจมตีเมืองหลวงได้งั้นเหรอ
เสด็จพ่อแจ้งไปยังสามเมืองรอบเมืองหลวงให้มาช่วยแล้วตอนนี้เสด็จพ่อกำลังกลับมา ข้ากับจูอินกำลังจะออกเดินทาง เจ้าล่ะ
ถึงเหตุการณ์ชายแดนเทียนโตกับจักรวรรดิจะคลายความตึงเครียด แต่ว่าแนวป้องกันยังไม่มั่นคง ข้าจะอยู่รับมือที่นี่ เมืองหลวงยกให้ท่าน
นึกไม่ถึงเราพี่น้องเคยเป็นปฏิปักษ์บัดนี้ กลับร่วมกันสู้รบ
อืม
โลกนี้ยากคาดเดา4 ปีมานี้ท่านก็ช่วยแบ่งเบาการของเสด็จพ่อไม่น้อยชีวิตราษฎรก็ดีขึ้น
มันเป็นหน้าที่ เจ้าเองก็ฝึกฝนแข็งแกร่งขึ้นมากเช่นกันท่าทีราชันนับวันเด่นชัด
อืมเข้าขากัน
อย่าชะล่าใจสงครามชายแดนในตอนนี้
แต่คนนี้หน้าเหมือน
หากเจ้าทำให้มันยุติไม่ได้
นักพากย์
ก็แปลว่าฝีมือยังมีไม่พอถึงเจ้าเป็นรัชทายาทแห่งสิงหลัวข้าก็ไม่ยอมให้เสด็จพ่อยกบัลลังก์ให้แน่
พี่ใหญ่ข้าขอพูดตรงๆนะ4 ปีที่ก่อเทพสมุทรข้าได้รู้จักโลกที่ต่างออกไปทำให้ข้ารู้ว่าโลกนี้ยังมีผู้แข็งแกร่งอีกมากยังมีสิ่งที่ควรค่ายไปสอดแสวงหา
อืม
นี่จะหมายความว่าไง
ให้พี่ขึ้นคอไปเลย เดี๋ยวผมไปอยู่เกาะเทพสมุทร
พี่ใหญ่ อนาคตของจักรวรรดิซิงหลัวท่านรับไปเถอะ
<chuckles> เออ
จะทิ้งราชบัลลังก์เหรอ ข้าไม่เข้าใจ ที่ผ่านมาเจ้ากับข้าแย่งชิงบัลลังก์กันตลอด จนได้ร่วมประลองสุดยอดวิญญาจารย์ ข้าจึงยอมรับความสามารถของเจ้า และเข้าใจที่เสด็จพ่อตั้งเจ้าเป็นรัชทายาทแต่ทว่าตอนนี้เจ้ากลับไม่สนใจในราชบัลลังก์เลยสักนิด
ลืมเรื่องบุญคุณความแค้นไปเถอะการไล่ตามอำนาจ ย่อมสู้การไล่ตามการเป็นยอดวิญญาจารย์ของข้าไม่ได้
อืม
อืม
โอเคเนาะ
ดูเหมือนน้องข้าจะโตแล้วจริงๆ
พี่เอา
อืม
คนที่สนุกขวัญใจพวกสาวๆคนเก่าเมื่อก่อนนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว
ไปเลยบัลลังก์ ใช่ค่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะตั้งแต่เขาเจอจูจูชิ
ข้าจะรอวันที่จักรวรรดิซิงหลัวยิ่งใหญ่รุ่งเรือง
อ่า
ย่อได้ ข้าจะไม่ทำให้ผิดหวัง
คนที่เก่งดูอันนั้นทับไปแล้วที่เหลือก็ไม่ได้เก่ง
ทำไมไม่โดนเลย
ทับตายไปเลยใช่ไหม
กระดูกแตกอะไม่รู้ว่าตายไหม
<chuckles>
เฮ้ย ไม่เป็นไร เก็บอาการหน่อย
โทษทีไม่ได้สู้กับใครมานานขออีกรอบนะ
เออ
ได้ลองดูอีกรอบ
โอ้โห
ลองดูอีกรอบ
ไม่ได้ออกแรงนาน
อ่า ถือว่ามาซ้อม
ยืดเส้นยืดสาย
ทักษะที่สี่ เกาะตัว
เขาอยู่นี
อะไรกำลังตั้งใจอ่ยู่เนี่ยฮะ
หลังแอ่นนั้นอ่ะ โอ้โหท้องเนี่ยครับ
ทักษะที่สองเสน่ห์อาคม
เออ
<chuckles>
ตัว
<chuckles>
ตีตัว โอ้
ขนาดว่าจะสู้ไม่ได้นะนี่
ใช่
โอ้แล้วเตะทีเดียวเหรอหมดเกิน
เออ
ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง
ต่อสู้ครั้งแรกหลังจากคืนชีพถือว่าร่างกายคล่องตัวใช้ได้
เออ
ไม่นึกว่าจะเก่งขนาดนี้ บนให้มาชิงของล้ำค่าแต่ทำไม่สำเร็จต่อไปก็ต้องตายอยู่นี่คนฉลาดย่อมจะรู้ดี
<chuckles>
ไอ้บ้ารอข้าด้วยสิวะ
พวกเจ้าอย่าคิดว่าจะรอด
เอาถังซานมาแล้ว
โอ้โฮ เจอ
พี่ ท่านฟื้นแล้ว ยังสนุกอยู่เลย
อืม
เสี่ยวอู่ ขอบคุณที่คุ้มกันให้
หัวเราะอะไรเหรอ
ตอนดูดซับวงแหวนวิญญาณได้ยินเจ้าคุยกับพวกนั้น <laughs> แสดงเก่งไม่เบาเลย
เออ
<chuckles>
<laughs> พี่ ตอนนี้ข้าไม่ใช่เสี่ยวอู่คนเก่าแล้วนะ อ๋อจริงสิพี่ ครั้งนี้ท่านดูดซับเร็วกว่าเดิมคงไม่ต้านกันใช่ไหม
วางใจได้ข้าไม่เป็นอะไรเลย ในเมื่อจักรวรรดิส่งคนเข้ามาแปลว่าป่าอาทิตย์อัสดงไม่ปลอดภัยต้องดูดซับวงแหวนเพิ่มให้เร็วที่สุด
ให้มันตามดูอะ
จะมาถวายวงแหวนเหรอ
ท่านพ่อท่านแม่รอเราอยู่
<chuckles> สวยเหมือน
ห้าอันเลย
เออ โอ้นี่ตามล่าเมืองอีกแล้ว บุกเมืองอีกแล้ว อา อ้าว อันนี้ก็หาวงแหวนไปเรื่อยๆอย่างงี้นะ แมงมุมหน้าคนไหมเมื่อกี้เนี่ย อืม โอ้โฮเขาได้อีกแล้ว
อืม ให้ดูแบบไว
ใช่
สิงหลัวถอนทัพกลับแคว้น กำลังทัพพันธมิตรลดลง การเผชิญหน้าทัพจักรวรรดินับวันจะลำบากมากยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะกลับเทียนโต
ๆเมื่อไหร่อาจารย์จะกลับมา
อืม
ทุกคนรออยู่นะ
ใช่